นี่ครับขุมพลังอยู่ตรงนี้ครับอันนี้เครื่องยนต์ยี่ห้ออะไรฮะนี่
อี ที เก้าห้าครับ
เก้าสิบห้าแค่นั้นเองเป็นคูโบต้านะ
ครับผม ครับผม
คูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า อ๋อ สวัสดีทุกท่านครับผม ตามที่เห็นเลยฮะ รถไถเดินตามครับแต่ไม่ใช่เดินตามแล้วตอนนี้ฮะน่าจะวิ่งตามแล้วแหละฮะ <laughs> หลายครั้งที่ผมขับรถผ่านโซนนี้หรือว่าแถวนี้ก็จะเห็นคุ้นชินตาครับในเรื่องของ รถไถเดินตามซิ่งครับวันนี้มีโอกาสดีครับที่ได้มา มาทำความรู้จักกับ รถไถแล้วก็เจ้าของนะครับผมอยากที่จะมาหยิบเรื่องราวเหล่านี้ครับเล่าสู่ เพื่อนๆที่ชอบรถซิ่งกันนะครับได้ติดตามแล้วก็รับทราบข้อมูลว่าโซนนี้ก็มีรถไถแบบนี้ด้วยฮะ นี่ครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับเดี๋ยวมาดูรอบๆก่อนว่ารถไถเป็นยังไงบ้างครับ นี่ฮะ ตามนี้เลย นี่ฮะซิ่งพอไหมฮะ อือหือ ดูล้อหลังสก่อนครับ สิบเจ็ดมั้งนี่ สิบเจ็ดหรือสิบแปดไม่แน่ใจฮะ สิบแปดครับขอบสิบแปด นี่ฮะ ขอบสิบแปดเลย อันนี้ช่วงยาวเลยครับนี่กระบะนี้ยาวมาก นะเดี๋ยวผมพาดูรอบๆ <laughs> เอกลักษณ์รถซิ่งก็จะมีตัวนี้แหละ นี่ครับเดี๋ยวพาให้ดูรอบๆบริเวณรถก่อนนะครับนี่คือรถไถเดินตามครับผู้ชม นี่ฮะขุมพลังอยู่ตรงนี้นี่เองครับอยู่ข้างหน้า นี่ครับ นี่ครับ เหตุที่จอดวันนี้ไม่ใช่สาเหตุอื่นครับ น้ำมันหมดครับผม <laughs> เอามารู้จักกับเจ้าของก่อนครับเจ้าของมานะมารู้จักกับเจ้าของก่อนนะครับนานๆได้คุยกัน สวัสดีครับ
นะครับ
ครับผมอยากรู้จักเจ้าของก่อนชื่ออะไรครับผม
พี่เจมส์ครับ
ชื่อเจมส์
ครับผม
แถวนี้รู้จักดีนะพี่เจมส์นะ
รู้ใจ
ครับเจ้าของรถคันนี้เลย
ครับผม
นี่ครับ อยากรู้ว่าหลักๆของจุดประสงค์การแต่งรถแบบนี้คืออะไรฮะนี่
ยังไงครับ
คือมันมันชอบหรือว่าเพื่อบรรทุกสิ่งของหรือว่ายังไงคือหรือว่าแต่งซิ่งเล่นเฉยๆฮะ
แต่งไว้ใช้งานไงครับแต่อยากให้ความสวยความงามนี่ก็แต่แต่
อ๋อใช้ ใช้ประโยชน์ได้ด้วย
ใช้ได้ครับ
อ๋อนอกจากสวยงามแล้วก็ซิ่งแล้วยัง
ประโยชน์ได้
ใช้ประโยชน์ได้นั่นคืออะไรครับประโยชน์ของมัน เห็นดูกระบะแล้วน่าจะขนอะไรได้เยอะนะ
ได้ใหญ่ ได้เยอะครับ
หลักๆแล้วขนอะไรครับ
สำหรับผมจะคนมันยูคา
อืมมันสำปะหลัง
ครับ ครับผม
ยูคาลิปตัส
ครับผม
โอ้บรรทุกได้สะใจเลยนะเนี่ย กระบะยาวกี่เมตรครับนี่ ไม่ใช่เจ็ด
ความยาวสามเมตรยี่สิบความกว้าง
สาม
เมตรสามสิบครับ
สามเมตรยี่สิบเลยนะครับผู้ชม กว้างเมตรยี่สิบ
ครับผม
โอ้ยใส่เข้าไปครับ ยาวๆใหญ่ๆขนาดนี้ไปไหวป่ะครับ
ไหวครับไหว
มันทุกสูงขนาดไหนครับเป็นมันสำปะหลัง
ประมาณนี้ประมาณ สองตันกว่าครับ
สองตันกว่าลากได้สบายเลย
สบายสบายครับ
โอ้โห นี่ฮะแม็กครับสิบแปดเลย ยี่ห้อนี้ด้วยฮะนี่ อ่า นี่ครับแบบนี้เลยครับ อันนี้ไม้อะไรเนาะนี่ไม้เนื้อแข็งนั่นเลย
ตะเบงครับ
ไม้ตะแบกนะ
ตะเบงตะเบงครับ
ไม้ตะแบงไม่ใช่ไม้พยุงนะครับ <laughs> ดูคัสซีข้างล่างครับ มีแหนบด้วยนะ
น่าจะครบ
อ่าเหลือแต่โช้คที่ไม่ได้ใส่ครับมีแหนบด้วยครับ คัสซีก็จะเป็นเหล็กนะครับผมนี่ฮะ
ดังมาก
นี่โอ้โห มาดูขุมพลังบ้างน้องเจมมา น้องเจม นี่ครับก็เป็นเหล็กนะครับทั่วๆไปก็ประมาณนี้เลย
ร้อนๆนะยังไม่ได้จับใส่น็อตเลย
อ๋อวันนี้ไปมาซ่อมตัวนี้นะ อือหือ นี่ครับขุมพลังอยู่ตรงนี้ครับอันนี้เครื่องยนต์ยี่ห้ออะไรฮะนี่
อีทีเก้าห้าครับ
เก้าสิบห้าแค่นั้นเองเป็นคูโบต้านะ
ครับผม ครับผม
คูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า โอ้โห อันนี้เบอร์ไหนฮะนี่
อันนี้มอลเล่ห้าหกครับ
โมลี่ห้าหก
ครับผม
ผสมอะไรอีกครับที่มันเร็วขึ้นแรงขึ้นเพราะอะไร
ก็ ทดมอลเล่นี่นะครับ
อ๋อเล่นมอเล่ตัวนี้นอ
ครับผม ครับผม
หลักๆ
แล้วก็เครื่องอะไรนิดหน่อยครับ
ทำเครื่องด้วยไหมฮะ
ก็นิดหน่อยครับทำอยู่
เช่นอะไรบ้างนิดหน่อย
ใส่พวกสปริงอะไรนี่ครับ
อืม นอกนั้นก็เดิมๆอ๋อเล่นน้ำมันไล่น้ำมันแล้วก็กรองอากาศครับทำสูงขึ้น
ครับไล่น้ำมันอะไรนิดหนึ่ง ครับผม
นะครับแล้วก็ไอเสียฮะนี่ฮะ
ครับ
โอ้โห นี่ฮะ ไอเสียนี่ อือหือเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะนี่ ครับ สาเหตุที่รีวิวหน้าไอ้ข้างถนนก็เพราะนี่แหละฮะน้ำมันหมดพอดีฮะ <laughs> ก็เลยจับตัวได้แล้วฮะแล้วก็จะหยิบมาสัมภาษณ์เลยครับแล้วก็นี่ฮะออกมาออกสื่อครับรอนะครับพ่อชม หล่อนะครับบุกที่นาที่ไร่บุกได้สบายเลยนะ
ได้ครับ
วิ่งได้เร็วสุดเท่าไหร่ครับ
ประมาณเจ็ดสิบนี่แหละ
เจ็ดสิบนี้
ครับผม
limit หรือยังสูงสุดยัง
สูงนะครับพี่
สูงแล้วนะ
ไม่กล้าเกินนั้นแหละ
ไม่กล้าเกินนั้นแล้วนี่คือรถรถเปล่านะครับ
ครับผม
รถเปล่าแต่ถ้ามันทุกก็จะช้ากว่านั้นอยู่นะครับ นี่ครับ ใส่น้ำมันหรือยัง
ใช่แล้วครับ
ใส่แล้วเดี๋ยวลองเสียงดูนะครับอีกคันหนึ่งครับผม เหมือนกันไหมครับคันนี้เหมือนกันนะนู่นเจ้าของนั่งอยู่นู่น มาเลยมาเลย มาเจ้าของมารถเขียวนี่ แหม นี่ฮะ ดูกันชนซะก่อนครับกันชน โอ้โห กันชนซะก่อน เจ้าของชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
ชื่อฟางครับ
ชื่อป้างอ้าวน้องป้างอธิบายกันนะเหมือนกันไหมกับคันนั้นของเจม มามาดู ป้างนี่มีอะไรเด็ดๆกระบะยาวเท่ากันเนาะ
ยาวเท่ากันครับ
เท่าเท่ากันนะครับ
ครับผม
กระบะนี่มาดูที่ ขุมพลังครับ ดูซะก่อนครับ ถลอกมาแล้วรู้ซิ่งมาก โอ้โหไอเสีย นี่ฮะเริ่มเทิมครับ อันนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่ เก้าห้า อี ที เก้าห้าเหมือนกันนะ วิ่งแรงเหมือนคันนั้นไหม
ก็ซูซีกันอยู่ครับ
สูสี <laughs> เคยแข่งกันไหมเนี่ย
ยังไม่เคยครับ
<laughs> ยังไม่เคย โอ้โหเหตุที่รอวันนี้คือคันนั้นน้ำมันหมดนะ
ครับ
น้องปางครับ น้องปางคือบ้านอะไรโซนนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไร
อยู่แถวๆศรีอุดมโคกสูงครับ
ศรีอุดมโคกสูง อำเภอ
อำเภอขุขันธ์
ขุขันธ์ศรีสะเกษเรานะครับผมใครที่ มีโอกาสแวะมาโซนนี้ก็จะเห็นรถหน้าตาแบบนี้แหละฮะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งเร็วนะครับไม่ใช่วิ่งช้านะฮะบรรทุกสำปะหลังบ้างยูคาลิปตัสบ้างนี่ฮะ นานๆครั้ง ผมเห็นแล้วก็อยากที่จะลงมาถ่ายทำนะครับวันนี้มีโอกาสดีแล้วเพราะว่ารถคันนั้นน้ำมันหมด <laughs> จับตัวได้แล้วฮะ เอามาฟังเสียงกันครับอ่าน้องป้างฝนลงแล้ว นี่ฮะสวยนะฮะผู้ชมแล้วก็ใช้งานได้ด้วยครับ อ่าไปดูน้องเจมส์ สตาร์คันนะมาน้องป้าง ฝนตกแล้วครับ ใส่น้ำมันแล้วนะครับตอนนี้กำลังติดเครื่องยนต์ ต้องไล่น้ำมันครับต้องไล่น้ำมัน ครับนี่ครับ ไม่มีธุระอื่นนอกจากไปอู่ฮะกลับมาจุดอู่น้ำมันหมดครับนี่กำลังไล่น้ำมันอยู่นะครับ อืม ติด นี่ช่างครับ ฟังเสียงซะก่อน เยี่ยมมาก
ต้องเร่งไหม
ฮะ
ต้องเร่งไหม
ยังไงนะ
ต้องเร่งไหม
ลองเร่งดูสิอ๋อ โอ้ย ฟังเสียงซะก่อนครับ <laughs> น้องเจม ผมไม่ธรรมดาฮะโอเคครับ เดี๋ยวเราต้องลากันก่อนนะเดี๋ยว เขาออกไปเลยเราจะได้ฟังว่าใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับโอเค สุดท้ายก็ต้องขอบคุณนะที่ให้ข้อมูลดีๆนะครับ ใครที่ขับรถผ่านโซนทางนี้ทางไหนนะครับ นี่ครับที่นี่เลยครับอำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษเรา รถไถเดินตามซิ่งครับผม ขอบคุณน้องทั้งสองนะครับ ขอบคุณน้องป้างนะครับ สวัสดีครับ ฮะ อ้าวขอเบอร์หน่อยเผื่อคนใดคนหนึ่งสนใจขึ้นมา
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามสี่
สี่สามสี่
แปดเก้าเก้าเจ็ด
แปดเก้าเก้าเจ็ด
ครับผม
นี่ครับอยาก รู้เรื่องราวเกี่ยวกับรายละเอียดของรถไถซิ่งครับสืบสอบถามน้องได้ครับผม โอเคครับ โอเคเราต้องลากันแล้วเนาะเพราะว่าฝนลงเม็ดแล้ว ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณน้องฝั่งนู้นด้วย โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวเราไล่รถไถซิ่งไปนะครับผม เผลอแป๊บเดียวครับยังไม่ทันใส่เกียร์สองเลยฮะหายไปแล้วครับควันดำปีเลย ไม่ทันซะแล้ว โอเคครับผมเห็นแล้วผมวิ่งตั้งเก้าสิบเกือบเกือบร้อยนะฮะนี่ลงมาแล้วเหลืออยู่เจ็ดสิบ นี่ฮะทันแล้วครับผม แน่ทันแล้ว ทั้งสองคันเมื่อสักครู่นี้ครับ อ่าถึงที่ชุมชนแล้ว ซิ่งมากเลย คือเพื่อประโยชน์ของการใช้งานนะครับแล้วก็นี่ครับตามที่เห็นเลย เนี่ย หืม ฟังเสียงฟังเสียง นี่ ใช้ประโยชน์ได้แล้วก็นี่ครับ วิถีชีวิต ก็สามารถประกอบอาชีพได้ฮะนี่
เก่งนะ
พืชผลทางการเกษตร
เขาคิดเอง ไอเดีย
เอ้ย นี่อีกคันหนึ่งครับอันนี้น้องป้างครับ ถึงบ้านแล้วโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับผม ขวัญใจรถซิ่งครับ สวัสดีครับ